มึงทำอะไรอ่ะ ไม่ต้องเลยมึง
อย่าเข้ามา
อรุณสวัสดิ์ครับ คุยสบายสบาย ยายไก่ สวัสดีครับ สวัสดียายไก่ครับ จ๊ะเอ๋ ที่นี่ตีสามกว่าแล้ว บ้านยายไก่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนาะ มากับความวังเวงวิเวกแว่วยายไก่ เรามาถือศีลแปดนะครับ แต่ว่าพอดีกับมีงานขาวดำนะครับ คนในหมู่บ้านเขาเสียนะครับ หมอซ่อมไม่ได้แล้วครับ เสียหมอซ่อมไม่ได้ เป็นวังเวงยังไงก็ไม่รู้ วังเวงวิเวกแว่ว มืดมืดสลัวสลัว ตีสามกว่าแม่ขาวก็ตื่นมาแล้วครับ ตื่นเตรียมสวดมนต์เช้าแล้วก็กลับบ้านนะครับ ไปสู้งานกันต่อ ขอบคุณสติกเกอร์จากยายไก่ครับ ยายไก่ทำอะไรอยู่เนาะตอนนี้ มันมืดขนาดนั้นเลยใช่ไหมยายไก่ ยายไก่บอกให้ฉันปิดตาดูข้างเดียวก็พอ วาย ว้าย วังเวงวิเวกแล้ว